ก็เดี๋ยวขอเชิญเอ่อทุกท่านนะครับ ชมการแสดงคอนเสิร์ตจากวงดนตรีชื่อดัง ซึ่งทุกคนรู้จักอยู่แล้วจากสปปลาวนะครับ น้อยมณีโชแก้วสี ซึ่งมาพร้อมกับนักร้องสาวสวยเสียงดี
ค่ะ
อินแต่งแก้วบัวลาครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นนักร้องสองท่านนะคะ ที่มาจากสปปลาว เพื่อมาร้องเพลงนะคะ เพลงเพราะๆให้ทั้ง
อ๋อผมครับใครพร้อมก็เข้ามาเลยนะครับ
พี่น้องชาวไทย
เพราะเดี๋ยวการแสดงคอนเสิร์ตของเราจะเริ่มแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องขอชมด้วยนะคะ เพราะว่าศิลปินมาจากสปปลาวเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
บอกว่าเสียงดีมาก
โหและดังมากๆพี่ติดตามอยู่ทาง
ใช่แล้วค่ะ
YouTube
ใช่
นะครับ
ก็ใครพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอฝากเวทีไว้กับทางน้อยมณีโชว์นะครับ แล้วก็
อินแต่งแก้วบัวลาค่ะ
ครับผม
ละ เมีย เอ่ยเมีย บ่ได้ ตีบ่ได้ข้าง เป็นอย่างเมียมาเลยปาง ลาไก่อายกับโลกอ่อน โอ้ยคำเอ่ย ขี้อาดเอียงบ่ก่อน มานี่ไปเดือเดือ มานี่ไป เดือเดือสั่งคือ บาปวงละเมอ สติลอย ปล่อย เกิน ย้อนเอี้ยวนี้ไก่ น้องสั่งไปไล่ลาย ห่างตาหนอลาย ลัดได้ยินเสียงบุตา แอ อยู่ใน บอน โอ้ยเมียเอ้ย ยำได้ยินลูกอ่อน ทาง อายแห่งห่วงน้ำ โอ้ย เมียแพง ສະບາຍດີແມ່ เอ้า เชิญ สบายดีคุณแม่เบิร์ดสุโขสุคนอ่ะ อุ้มลูกน้อยตามหาเมียแพงลูกแดงแดงเมียจากไปจ้าบ่ห่วงลืมพักน้องเป็นคนหลอกลวงเมียบ่ห่วงลูกน้อยตาดำดำแม่น้องเกียดน้องเกียดเรื่องใดสั่งไพ่น้องเมียของข้าหรือน้องเขียดให้พี่น้องเอาอามาเถิดนะผัวฮักพ้องคนเดียวเที่ยวไปเอิญแถวไม่เรียกจังว่าคุยสวยแท้น้อลูกตามันหาเจ้าลาหนีทุกมือนี่บอกคือเก่าเขาหลังแม่เจ้าสั่งยังเฮามาตั้งเป็นไปได้อยู่ใส่สิหากันซื่อตรงบอกคิดว่าสิลงลืมไหลลูกน้อยของเอาไม่เจ้าอยู่ใส่น้อแม่บักแอเสือแลนำสกุลเขาเลืองตาเบือนหูสีเติงเติงเอกลักษณ์เครื่องหมายบอกเบิงหน่อยขอเพิ่งถ้าผู้ใดเห็นแอเมียของคอยบ่หวังคอยขึ้นไงลูกน้อยให้แอแอกลับมาแม่แม่ปากแอบ้านบึนเพถูกน้ำให้น้ำนาวาสนาของตนถูกน้ำแต่เมียห่างไปหันสององค์สามองค์อายสะดงลุกขึ้นภาวนายกมือขึ้นไปหาเทวดาซอยลูกแน่นะให้เมียข้ากลับคืนควรยินลูกของเมียข้ามาตามมาเลี้ยงลูกซอยอายเมียบ่ผัวนี่ถูกใจหลายสงสารลูกชายผู้น้อยตาดำดำเมาเอ้ยเคยมีปังก่อนสามีมันจังอ่อนยังยอดเที่ยวใส่อยู่บ่สาวแรงและเจ้าลูกเฮาหำคณิงหากลับมาสามีแพงที่พวงยังรอน้องเออฝากให้เป็นเสียงลำอุ้มลูกตามเมียสบายดีทั้งพี่ปานาอาเบิร์ดสุโขสุคนสบายดีทั้งคุณแม่คนสวยเด้อสวยเบิร์ดสุคนนั่นแหละแม่แมนแล้วก็สบายดีทั้งพี่ทั้งน้องเนาะเมื่อนี้บุญหลายทั้งผู้ขาหน่อยมณีโซ อ่าได้มาฮับใส่ทั้งพี่ปานาอาทั้งพี่เนาะ แล้วก็ลืมบ่ได้ทั้งอ่านายกอบตเด้อที่ให้เกียรติเชิญอ่าผู้ขาน้อยมณีโซมาห่วมพร้อมด้วยทั้งอ่าน้องอินแตงเนาะ ยื้อยามทำเขา อ่าผู้สาวบ้านเฮาบังกันนะผู้สาวทั้งอ่าส่องเมกวังเต่าเนาะได้ยินข่าวว่ามีแต่ผู้สวยๆเนาะ